ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Mag Haz Car Update วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถยนต์อเนกประสงค์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยจากค่าย Mitsubishi นั่นก็คือ Mitsubishi Delica D หก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถมินิแวนที่ถูกออกแบบมาเพื่อผสมผสานระหว่างความแข็งแกร่งของรถออฟโรดและความสะดวกสบายของรถครอบครัวในคันเดียว Delica รุ่นใหม่นี้ถือเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่สุดในรอบทศวรรษ ด้วยแนวคิด Adventure Family เอ็ม พี วี ที่มุ่งตอบโจทย์ทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางท่องเที่ยวแบบลุยๆบนทุกเส้นทางไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางทางลูกรังหรือทางภูเขามิตซูบิชิตั้งใจพัฒนา D หก เพื่อให้เป็นมากกว่ารถมินิแวนธรรมดา แต่มันคือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมไปกับคุณทุกที่ ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อน สี่ ล้อ S A W C Generation ใหม่ระบบช่วงล่างที่ปรับปรุงให้รับแรงกระแทกได้ดีขึ้น และโครงสร้างแพลตฟอร์มใหม่ที่ใช้เทคโนโลยีเดียวกับ Outlander PHEV ทำให้รถคันนี้ทั้งแข็งแรงและขับสบายกว่ารุ่นก่อนๆดีไซน์ภายนอกของ Delica D หก สองพันยี่สิบหก ยังคงรักษาเอกลักษณ์ของตระกูล Delica เอาไว้แต่เพิ่มความทันสมัยเข้าไปด้วยเส้นสายที่เฉียบคม ไฟหน้าเลดแบบแยกส่วน สอง ชั้น Split แอล อี ดี Headlight Design กระจังหน้า Dynamic Shield ที่มีความโดดเด่นและทรงพลังกันชนหน้าขนาดใหญ่ที่ออกแบบให้รับแรงกระแทกได้ดี ส่วนล่างของตัวถังตกแต่งด้วยแผ่นกันกระแทกสีเงิน เสริมบุคลิกของความลุยและความแข็งแรง เส้นด้านข้างของตัวรถถูกออกแบบให้ดูสูงโปร่งพร้อมหน้าต่างบานใหญ่เพื่อให้ทัศนวิสัยดีเยี่ยม และท้ายรถติดตั้งไฟท้ายเลดแนวยาวเชื่อมต่อกันเพิ่มความล้ำสมัยและช่วยให้รถดูมีมิติ ภายในห้องโดยสารของ Delica D หก ได้รับการปรับโฉมอย่างเต็มรูปแบบ วัสดุที่ใช้ภายในถูกยกระดับให้มีความหรูหรา เช่นแผงแดชบอร์ดหุ้มหนังแท้การตกแต่งด้วยลายไม้หรือโครเมียมตามรุ่น เบาะที่นั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระและสามารถพับได้หลายรูปแบบเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของ การจัดวางที่นั่งเป็นแบบ สอง สอง สาม รองรับผู้โดยสารได้ เจ็ด คนโดยแถวที่ สอง สามารถปรับเลื่อนและหมุนได้เพื่อสร้างบรรยากาศการเดินทางที่ยืดหยุ่น หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto และระบบเสียงรอบทิศทางจากแบรนด์ชั้นนำ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบ สาม โซนเพิ่มความสบายให้ผู้โดยสารทุกที่นั่ง ด้านระบบขับเคลื่อน Mitsubishi Delica D หก สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลัง Plug-in Hybrid PHEV ที่พัฒนาใหม่บนพื้นฐานเดียวกับ Outlander PHEV ใช้เครื่องยนต์เบนซินขนาด สองจุดสี่ ลิตรคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้า สอง ตัวกำลังรวมสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าส่งกำลังผ่านระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ e-CVT พร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ S A W C ซึ่งช่วยกระจายแรงบิดไปยังล้อแต่ละข้างอย่างแม่นยำเพื่อให้ยึดเกาะถนนได้ดีที่สุด ระบบนี้ทำงานร่วมกับโหมดการขับขี่หลายแบบ เช่น อี วี Mode Hybrid Mode Power Mode Snow และ Gravel เพื่อให้เหมาะกับสภาพถนนและสไตล์การขับขี่ที่แตกต่างกัน ด้านความปลอดภัย Mitsubishi ใส่เทคโนโลยีครบครันเช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ เอ อี บี ระบบเตือนจุดอับสายตา บี เอส เอ็ม ระบบเตือนการออกนอกเลน แอล ดี ดับเบิลยู ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ แอล เค เอ กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และระบบ Adaptive Cruise Control ที่ช่วยควบคุมระยะห่างจากรถคันหน้าอัตโนมัติ รวมถึงระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การเข้าจอดในที่แคบเป็นเรื่องง่าย นอกจากนี้ยังมีฟังก์ชันความปลอดภัยเชิงป้องกัน เช่นระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนเมื่อมีรถตัดผ่านด้านหลัง และเซ็นเซอร์รอบคันภายในยังมีการออกแบบให้เน้นการเก็บเสียงและลดแรงสั่นสะเทือน เอ็น วี เอช ทำให้การเดินทางยาวๆเงียบและสบายระบบกันสะเทือนด้านหน้าแบบ MacPherson Strut และด้านหลังแบบ Multi-Link ได้รับการจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลแต่ยังคงความมั่นคงในการเข้าโค้งและการขับขี่บนทางขรุขระ แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนขนาดใหญ่ติดตั้งไว้ใต้พื้นรถเพื่อช่วยลดจุดศูนย์ถ่วงและเพิ่มสมดุลในการขับขี่ รวมถึงให้ระยะทางวิ่งในโหมดไฟฟ้าล้วนประมาณ แปดสิบ กิโลเมตร ซึ่งถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานในเมืองในแต่ละวัน ด้านการออกแบบภายใน Mitsubishi ยังให้ความสำคัญกับ Smart Cabin Experience โดยติดตั้งไฟ Ambient Light รอบห้องโดยสารระบบชาร์จไร้สายพอร์ต ยู เอส บี ซี หลายตำแหน่งและระบบเชื่อมต่อแอป Mitsubishi Connect ที่สามารถตรวจสอบสถานะรถผ่านสมาร์ทโฟนได้ เช่นปริมาณเชื้อเพลิงระยะทางและตำแหน่งของรถความสามารถในการลุยน้ำลึกได้ประมาณ เจ็ดร้อย มิลลิเมตร พร้อมมุมไต่ Approach และมุมจาก Departure ที่สูงขึ้นทำให้ Delica D หก พร้อมลุยในเส้นทางภูเขาหรือทางโคลนโดยไม่ต้องกังวลเรื่องการชนกันชน หรือระบบช่วงล่างเสียหายการใช้แพลตฟอร์มใหม่ ที เอ็น จี เอ เค ที่แข็งแรงและเบากว่าเดิมช่วยให้ทั้งการควบคุมและความประหยัดน้ำมันดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ในแง่ขององค์การออกแบบ Mitsubishi ยังเน้นแนวคิด Toughness Meets Comfort โดยเน้นเส้นสายแข็งแรงแต่แฝงด้วยความหรูหราในทุกรายละเอียด ตั้งแต่เสา A-pillar ที่บางลงเพื่อให้มุมมองชัดเจนไปจนถึงกระจกบานใหญ่ที่ให้ความรู้สึกโปร่งโล่ง พร้อมระบบกรองอากาศ Nano X ที่ช่วยกำจัดกลิ่นและเชื้อโรคในห้องโดยสาร สำหรับราคาคาดการณ์ Mitsubishi Delica D หก สองพันยี่สิบหก จะอยู่ในช่วงเริ่มต้นประมาณ หนึ่งจุดแปด ล้านบาทไทยสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจแตะถึง สองจุดสี่ ล้านบาทสำหรับรุ่นท็อป PHEV ที่อุปกรณ์ครบครันทั้งนี้ราคาจริงอาจแตกต่างไปตามตลาดและอุปกรณ์เสริมแต่ละประเทศ จุดเด่นของ Delica D หก ไม่ใช่เพียงแค่ดีไซน์หรือสมรรถนะ แต่คือความสามารถในการตอบโจทย์ทุกความต้องการของผู้ขับขี่ ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวคนชอบเดินทางหรือสายแคมปิ้งรถคันนี้พร้อมให้คุณออกไปผจญภัยได้ทุกวัน ทุกเส้นทางและทุกความฝันที่คุณต้องการเดินทางไป